แท็บเล็ตราคาถูกตัวดังใน TikTok ตัวนี้จะน่าใช้จริงไหมนะครับ วันนี้ผมก็สั่งมาแล้วนะครับ เป็นของ NUMVIBE รุ่น P60 นะครับ ตัวนี้ฮิตมากๆเลยนะครับใน TikTok เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะน่าใช้จริงหรือเปล่านะครับ และจะมีอะไรให้เราบ้างนะครับ มาดูกันเลยนะครับ แกะกล่องดูกันเลยนะครับ ของเต็มกล่องเลยนะครับ ดูตัวเครื่องกันก่อนเลยนะครับ ที่ผมสั่งมาเป็นสีเทานะครับ อันนี้ขนาดหน้าจออยู่ที่ 10.1 นิ้วนะครับผม มาดูในส่วนของแถมกันบ้างนะครับ อยู่ในกล่องเต็มเลยนะครับ อันแรกนะครับเป็นเคสนะครับ เป็นเคสหนังอย่างดีนะครับ สามารถตั้งได้ด้วยนะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ขาตั้งแท็บเล็ตนะครับ ปากกาใช้กับแท็บเล็ตนะครับ ฝั่งหนึ่งหัวจะเป็นยางแบนๆนะครับสำหรับเอาไว้ทัชสกรีนหน้าจอนะครับ อีกฝั่งหนึงจะเป็นปากกาลูกลื่นนะครับ หูฟัง หัวอะแดปเตอร์แบบ USB สำหรับไว้ชาร์จแบตนะครับ สายชาร์จแบตหัวแบบ Type C นะครับ แล้วก็ฟิล์มกันรอยนะครับสำหรับของแถมนะครับก็มีทั้งหมด 7 ชิ้นนี้เลยนะครับ มีคู่มือภาษาอังกฤษให้ด้วยนะครับ และผมเลือกจับคู่กับคีย์บอร์ดไร้สายนะครับ มาดูกันที่ตัวแท็บเล็ตนะครับ อันนี้เป็นทางด้านหน้านะครับ หน้าจอขนาด 10.1 นิ้วนะครับ อันนี้เป็นทางด้านหลังนะครับ ตรงนี้จะมีกล้องอยู่นะครับ มาดูปุ่มข้างบนกันบ้างนะครับ รูตรงนี้นะครับจะเป็นรูสำหรับไว้เสียบหูฟังนะครับ ปุ่มนี้จะเป็นปุ่มเปิดปิดเครื่องนะครับ ส่วนปุ่มตรงนี้จะเป็นปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ ส่วนรูตรงนี้จะเป็นรูสำหรับชาร์จแบตนะครับสำหรับด้านข้างนะครับ ตรงนี้จะเป็นถาดสำหรับเอาไว้ใส่ซิมการ์ดนะครับ สามารถใส่ซิมการ์ดอินเทอร์เน็ตแบบ 4G 5G ได้เลยนะครับ ลำโพงจะมี 2 ตัวนะครับ กดเปิดเครื่องใช้งานกันเลยนะครับ หน้าจอติดขึ้นมาแล้วนะครับ แท็บเล็ตรุ่นนี้เป็นระบบปฏิบัติการ Android นะครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาที่หน้าเครื่องแล้วนะครับ ลองสไลด์ดูปึ๊บ โอเค มีนาฬิกาวันที่ขึ้นมานะครับ เลื่อนสไลด์ดูกันนะครับ มีแอปพลิเคชันพื้นฐานติดตั้งมาให้อยู่แล้วนะครับ ถ้าหากว่าเราต้องการจะติดตั้งแอปเพิ่มเติมนะ เราก็ไปที่ Play Store นะครับ แล้วก็ทำการดาวน์โหลดติดตั้งแอปพลิเคชันเพิ่มเติมได้เลย เดี๋ยวลองเปิดกล้องถ่ายรูปให้ดูนะครับ โอเค อันนี้เป็นกล้องหลังนะครับ ลองสลับมากล้องหน้าบ้าง อันนี้ก็เป็นกล้องหน้านะครับผม มีความชัดพอสมควรเลยนะครับ ถ่ายได้ทั้งรูปภาพแล้วก็วิดีโอนะครับ ต่อมานะครับ เดี๋ยวผมจะมาลองทำงานเอกสารให้ดูบ้างนะครับผม ไปที่ Google Sheet เลยนะครับ อันดับแรกนะครับ ก็ให้เราทำการเปิดคีย์บอร์ดไร้สายขึ้นมาก่อนนะครับ เลื่อนสวิตช์ไปที่ on นะครับ แล้วก็เปิด Connect นะครับผม ให้ทำการเชื่อมต่ออุปกรณ์ที่มีชื่อว่า Bluetooth Keyboard นะครับ เดี๋ยวลองพิมพ์กันดูนะครับ ว่าจะพิมพ์ได้หรือเปล่านะครับ Still Play โอเค สามารถพิมพ์ได้นะครับผม ลองเข้า YouTube กันบ้างนะครับ สายดูหนังฟังเพลงนะ น่าจะชอบนะครับ เดี๋ยวเรามาดูคลิปวิดีโอนี้กันนะครับ
มาถึงวัดแสนสุขที่บางแสนแล้วนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศหน้าวัดนะครับผม
เปิดจอใหญ่เลย เพิ่มเสียงได้นะ
ตรงนี้จะเป็นทางเข้านะครับผมเข้ามาแล้วก็จะเจอแบบนี้เลย
เสียงดังดีมากเลยนะครับ ภาพและเสียงก็คมชัดเลยนะครับผม นี่เสียงออกตรงนี้นะ ตัวลำโพงนะครับ นี่ลำโพงอยู่ตรงนี้นะ ลำโพง2ตัวนี้นะครับ เสียงดังดีมาก ภาพและเสียงไม่สะดุดเลยนะครับ คมชัดด้วยนะครับ TikTok บ้างนะครับ
เธอนั้นอยู่นี่เอ้าเธอนั้นอยู่ไหน เธอไปทำอะไรตรงนั้น เธอกำลังมี
ภาพและเสียงชัดเจนนะครับผมไม่สะดุดเลยนะ Facebook บ้างนะครับ โอ้ภาพสวยจัง เดี๋ยวกดไปที่วิดีโอนะครับ
သဘောကျဆုံးပါလဲလို့မေးမယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့အဲ့ဒါသဘော พอแล้วก็ต้องมัด รถยนต์ที่เหลือก็มี จะมาหาขีดตัวน้องลงไหล
สามารถดูคลิปวิดีโอใน Facebook ได้ด้วยนะครับ
ไปไปนอนผู้ที่เสียสั่งว่าเนี่ย
ใครชอบดูหนังดูซีรีส์ก็ติดตั้งแอปได้นะครับ สามารถดูได้นะ เดี๋ยวผมจะเข้าไปที่แอปVTV แล้วกัน เข้ามาที่หน้าแอปแล้วนะครับ ก็ไปเลือกดูซีรีส์ดูหนังที่เราชอบได้เลยนะครับ เดี๋ยวมาลองเล่นเกมให้ดูกันบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปที่ Roblox นะครับ เข้ามาหน้าเกมแล้วนะครับผม เดี๋ยวมาเล่นกันนะครับ เล่นยังไงล่ะเนี่ย กระโดดใช่ไหมปึ๊บ บึ๊บ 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 เกือบตกอะ เดินกันไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้เป็นเกม Roblox นะครับ ใครเล่นเก่งๆแนะนำด้วยนะครับปึ๊บ ปึ๊บ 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 บึ๊บ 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 โอเค เอ้า ตายเฉย เกม Roblox ก็สามารถเล่นได้นะครับผม ภาพก็ไม่สะดุดเลยนะ เล่นได้ปกติเลยนะครับสำหรับเกม Roblox นะ และเราสามารถแบ่ง 2 จอได้ด้วยนะครับ ให้เรามาแตะที่รูปสี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับ 1 ครั้งนะครับ สมมุติว่าหน้าจอด้านบนนะครับ ผมต้องการเปิดเพลงใน YouTube นะครับ ก็กดค้างไว้นะครับที่แอป YouTube แล้วก็ลากขึ้นมานะครับ วางลงไปนะครับ ด้านบนก็จะเป็น YouTube นะครับ ส่วนทางด้านล่างนะครับ สมมุติว่าผมต้องการทำงานไปด้วยนะครับ แล้วก็ฟังเพลงจาก YouTube ไปด้วยนะ ด้านล่าง ผมจะเปิด Google Sheet ขึ้นมาเพื่อทำงานนะครับ ตอนนี้เราก็จะได้ 2 หน้าจอแยกกันนะครับ ด้านบนเราก็สามารถสั่งงานได้นะ ข้างล่างเราก็สามารถใช้งานได้นะครับ จะแยกกันต่างหากเลยนะ คลิปวิดีโอฝั่งนี้ก็จะเล่นนะครับ ฝั่งนี้ผมก็จะพิมพ์งานนะ คีย์บอร์ดมาเลย สามารถแบ่ง2จอได้ง่ายแบบนี้เลยนะครับ ต่อมานะครับ เดี๋ยวเรามาลองใส่ซิมการ์ดกันดูนะครับ ว่าแท็บเล็ตเครื่องนี้เนี่ยจะใส่ซิมการ์ดได้จริงหรือเปล่า ใช้อินเทอร์เน็ตจากซิมการ์ดได้ไหม และโทรเข้าโทรออกได้หรือเปล่านะครับผม วิธีการใส่ซิมการ์ดนะครับ ให้มาดูด้านข้างตรงนี้นะครับ จะมีถาดใส่ซิมการ์ดอยู่ตรงนี้นะ ให้เอาเข็มแทงซิมที่เรามีอยู่นะครับ แทงเข้าไปเลย แล้วก็ถอดถาดออกมานะครับ แล้วก็ซิมการ์ดของเรานะครับ ใส่ไปที่ถาดได้เลยนะครับ แล้วก็เสียบเข้าไป ชึบมาดูที่หน้าจอแท็บเล็ตกันนะครับ โอเค สัญญาณมือถือมาแล้วนะครับ ผมใช้ซิม AIS นะ ส่วนฝั่งนี้นะครับ ก็ขึ้นสัญญาณ 5G นะครับผม ลองสไลด์ดูนะครับ เดี๋ยวลองใช้งานดูนะครับ ว่าใช้งานอินเทอร์เน็ตจากซิมการ์ดได้หรือเปล่านะครับ ไปที่ TikTok เลย โอเค เข้าไปหน้า TikTok แล้วนะครับ
ก่อนลา
สามารถใช้งานอินเทอร์เน็ตจากมือถือได้ปกติเลยนะครับ ต่อมานะครับ เดี๋ยวเรามาทดลองโทรออกกันดูนะครับ ว่าจะโทรได้จริงหรือเปล่านะครับ ฮัลโหลครับ
อะไรคะ
ทำอะไรอยู่ครับ
ดูตูน
ดูตูนโอเค เสียงชัดไหมได้ยินเสียงชัดไหม
ชัด
ชัดเจนนะโอเครบกวนเท่านี้ครับขอบคุณครับ เดี๋ยวจะลองใส่เคสหนังให้ดูนะครับผมเคสหนังนี่ของเขาเนี่ยอย่างดีเลยนะ ก็เสียบเข้าไปแบบนี้นะครับชึบ แล้วก็แผ่นนี้นะครับสอดเข้าไปทางด้านหลังนะครับ ก็จะอยู่ลักษณะนี้นะครับผมสามารถเปิดปิดได้เลยนะครับ ช่วยป้องกันหน้าจอของเราได้ด้วยนะครับ อันนี้เป็นทางด้านหลังนะครับ ตรงเลนส์กล้องก็จะมีรูวาล์วให้อยู่นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับเราสามารถเอาเคสวางตั้งได้นะครับ เราก็วางตั้งแบบนี้ได้เลย เสียบจึ๊บนี่จะตั้งอยู่แบบนี้นะครับเราก็สามารถเล่นแท็บเล็ตแบบแนวนอนได้นะครับ เวลาเราเก็บนะครับเราก็พับเก็บมาอย่างนี้ปุ๊บ ตรงนี้จะมีสายรัดอยู่นะครับ เราก็เอามาคล้องไว้นะครับ ก็จะรัดแน่นอยู่แบบนี้เลยนะครับ สรุปแล้วนะครับแท็บเล็ต numvibe P60 ตัวนี้นะครับสามารถใช้งานได้ดีเลยนะครับ สามารถใช้ดูหนังฟังเพลงเล่นเกมทำงานเอกสารได้นะครับ ดูหนังดูซีรีส์ได้ แล้วก็ได้ของแถมไปเยอะแบบนี้เลยนะครับ ท่านใดสนใจสั่งซื้อนะครับ สามารถกดสั่งซื้อตะกร้าสีเหลืองหน้าคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยนะครับ ส่วนท่านใดต้องการให้รีวิวตรงไหนเพิ่มเติม หรือว่ามีข้อสงสัยพิมพ์พูดคุยกันไว้ได้ในคอมเมนต์นะครับ